ดีท่าสวยท่าสวย
ไม่ปล่อยละ
ธนูเราจะยิงอยู่ท่านี่เลยแต่ว่าคราวนี้มันจะมีวิธีการจับการเกี่ยวการอะไรอีกซึ่ง
ช่างมันเถอะ
ใช่ครับ
ได้เหรอ
ได้
พี่แข่งกันกระเทยแข่งกับพี่เอเอาดิพี่เอเริ่มก่อนเลยเอาดิ
ยิงเป้ามันธรรมดาแล้วหนูวิ่งดีกว่านะพี่ ตามยิงนะ
เป้าเคลื่อนไหวเหรอ
คือเนี่ยนะครับคือมันจะมีวิธีการจับการอะไรทุกครั้งที่เราจะขึ้นดอกธนูเนี่ยเราจะต้องเอาหัวเขาลงนะครับเพราะมันเป็นไปได้ที่มันจะลั่นเพราะว่าอันนี้มันแหลมแล้วคราวนี้ตรงสายธนูเนี่ยมันจะมีปมอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดู
มีใครอยู่ข้างหลังไหมคะไม่มีเนาะโอเค
สภาพ
บ้านข้างๆมาตากผ้าอยู่
ยัง
อ๋อ
ว่าหยุดค่ะพี่เอค่ะคนละดอกค่ะ
มาเดี๋ยวพี่จะสอน
อุ้ยเหมือนรุ่นพี่รุ่นน้องร่วมสถาบันสอนกันยิงธนูเลยอ่ะ
ไม่แล้วถ้าพี่ก๊อฟยิงธนูอ่ะ
ก็ล่าสัตว์ไงคะ
เป็นคนนอกกรอบ
ไป รอคนล่าสัตว์ไว้สุดท้าย
เขาให้ยิงเชือกนะใครยิงโดนเชือกชนะ
จริงๆจับอย่างนี้ก็ได้นะ แต่เวลาอ่ะลองดูแล้วกัน
ทำไมอ่ะ
จับอย่างนี้ง่ายกว่าอีก
อุ้ยกู้หน้ากู้หน้าเร็วกู้หน้า
แม่แล้วแม่
ยังไงนะ
กู้หน้าเสร็จแล้วกู้เงินด้วย คนยิงเป็นจริงเขาต้องถ่อมตัวแบบนี้ค่ะ คนที่เขายิงวัวยิงมาทุกวันเขายิงอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวดูเลย โอเค
อันนี้ บ้านข้างๆเหรอเสียงบ้านข้างๆเหรอ
เธอ บอกให้ยิงเป้าไม่ได้
โดนคนสวนผมแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ให้ยิงกายเนี่ยเราเนี่ยติดมานะ
โนไปเก็บมา ไปเก็บไก่มา
ไม่ได้ยิงไก่ ไก่วิ่งหนีเลยเมื่อกี้
คนอื่นเขายิงเป้ายิงอะไรคนนี้มองการไกลโอเคโอเค
ยิงไก่ไปเลยค่ะ
มันเป็นอะไรที่สนุกมากนะครับแต่ว่าเราต้องหาวิธีด้วยตัวเราเองเราต้องเล็งเขามองเขาแล้วเราจะรู้เองควรเล็งยังไง หันมองไปทางตรงหน้าตรงหน้าตรงโทษนะครับมอง
ไม่ใช่หน้าตรงค่ะหน้าตบค่ะดึงอีกดึงอีกดึงอีก
ท่าสวยท่าสวย
ไม่ปล่อยละ
คือจริงๆแล้ววิธีเกี่ยวเนี้ย มันไม่ถูกมันจะมีวิธี
ไม่ปล่อยเลยฉันไม่ยอมไป
แล้วนี่ครับแขนตั้งฉาก
เอ็นดู
อ่ะนะ กูได้สีแดงกูได้สีแดงมึงรอดูเลย ก็ได้สีอื่นไง
5,000ดีวะสีแดงอ่ะ
เฮ้ย ถ้ากูได้สีแดงอ่ะ
ก็ให้ 5,000 ไง ให้พวกเราไง ก็พวกเราเชียร์อยู่อ่ะ
แต่ถ้าสีเหลืองไม่นับนะ
ถ้าสีเหลืองก็ต้อง10,000โอเค โอเค
5,000
เฮ้ย กระเทย
5,000ไม่ต้องให้เรา
โดนหน้าไหมล่ะ
กระเทย กระเทยมากินน้ำเต้าหู้ดีกว่า
เอ้ยทำอะไรกันน่ะนั่งกินน้ำเต้าหู้รออยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย
กบเกลื่อนเลย
ทำอะไรกันนะ
ปิดจบเลย
เทยเที่ยวไทย